สัมผัสแล้วรู้เวทนาได้ มันจะมีความถูกต้องได้อย่างไร ทารกมันก็หลับตา ออกมาจากท้องแม่ มันไม่มีความรู้ติดมาแต่ในท้องว่าอะไรเป็นอะไร มันเหมือนกับไม่มีจิตใจมากกว่า คิดนึกอะไรไม่เป็น จนกว่าจะมาได้รับสัมผัสเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นอทุกขมสุข คือยินดีหรือยินร้าย ก็เป็นเหตุให้เกิดความคิดนึกต่อไปต่อไปตามอำนาจความยินดียินร้ายนี่ระบบจิตมันตั้งต้น ตรงนี้ ทีนี้ก็มีปัญหาว่ามันจะถูกต้องได้อย่างไรเมื่อทารกมันออกมาจากในท้อง ไม่มีไม่มีความรู้ไม่มีสติปัญญาอะไร เพราะมันจึงเป็นการยากที่จะให้ทารกน้อยๆ มีระบบจิตอย่างถูกต้อง มันก็เรียกว่าปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัย มันก็ มีระบบจิตเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไอ้ระบบปัญญาก็ก็ก่อตัวขึ้นมา ในลักษณะที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ระบบจิตและระบบปัญญาของทารกนั้น มันก็เหมือนกับว่า เคว้งคว้างไปตามอำนาจเหตุตามอำนาจปัจจัยไม่มีความถูกต้อง ดังนั้น ปุถุชนคนธรรมดาเราจึงไม่รู้เรื่องของความทุกข์ ไม่รู้เรื่องของความดับทุกข์มันก็ทำผิดๆมันก็มีความทุกข์ เนี่ยขอให้ รู้จัก ไอ้ความจุดรู้จักจุดตั้งต้นของความไม่ถูกต้องที่มันมีอยู่อย่างนี้ ที่มันจะถูกต้องได้อย่างไรใครจะมาช่วยให้เกิดความถูกต้อง นี่มันมี คำตอบกว้างขวางแหละมันมีเหตุปัจจัยรอบด้านนะ ถ้าว่าทารกน้อยๆเกิดขึ้นมาแล้วได้รับการประคบประหงมไปในทางถูกต้อง มันก็จะมีความรู้สึกคิดนึกที่ถูกต้อง แต่ถ้ามันได้รับการอบรมแวดล้อม ในทางที่ ไม่รู้ว่าอะไร คือไม่ได้เป็นไปเพื่อความถูกต้อง เป็นไปอย่างละเมอเพ้อฝัน ของคนเลี้ยงของมารดาหรือของคนเลี้ยงหรือของพี่เลี้ยงของใครก็ตาม มันก็ เลี้ยงทารกไปตาม ที่เขาชอบ หรือตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ไม่ถูกต้อง ทารกนี่ก็จะเริ่มมีจิตชนิดนั้น ชนิดที่จะไม่ถูกต้องและไม่ถูกต้องยิ่งยิ่งขึ้นไป คือได้รับการแวดล้อมแวดล้อมให้หลงไหลในความอร่อยอร่อยสวยงาม อยากจะเอาแต่ที่อร่อยอร่อยสนุกสนานสวยสวยงาม เมื่อไม่ได้ก็ร้องไห้ อย่างนี้มันก็เป็นเรื่องผิดไปแล้วทั้งระบบจิตและระบบของปัญญา เราไม่ได้มีขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรมที่จะอบรม ทารก ให้มีจิตที่ถูกต้อง ให้มีปัญญาที่ถูกต้อง ทารกจึงโตเติบโตขึ้นมาตามบุญตามกรรมตามความแวดล้อมที่ไม่ถูกต้องนะ จึงยินดีในสิ่งที่น่ารักน่าพอใจยินร้ายในสิ่งที่น่าเกลียดชัง แล้วก็เป็นทุกข์เมื่อไม่ได้ตามที่ต้องการ มีความ รักบ้างมีความ เกลียดบ้างมีความโกรธบ้างมีความกลัวบ้าง กระทั่ง ในที่สุดมันละเอียดเป็น ความรู้สึก ยึดมั่นถือมั่น อาลัยอาวรณ์ ขยายตัวไปเป็นเรื่องละเอียดละเอียดออกไปล้วนแต่เป็นความไม่ถูกต้องทั้งนั้นแหละ นี่นี่จะพูด ได้ว่า ทารกเติบโตขึ้นมาในความมืด ในในอวิชชาในความมืด ทุกคนเคยเป็นทารกมากันมาแล้วทั้งนั้น ดูย้อนหลังไปดู ให้เห็นข้อที่ว่าเราคลอดออกมาเติบโตขึ้นมานี่ ในท่ามกลางแห่งความมืด ความไม่รู้อะไร หรือแล้วแต่คนเลี้ยงเขาจะแวดล้อมเราอย่างไร บางทีขออภัยพูดตรงๆไม่ใช่เนรคุณอะไร คนเลี้ยงหรือมารดาด้วยซ้ำไป แวดล้อมเราให้หลงไหลในสิ่งที่น่ารักน่าพอใจ ของสวยของงามของหอมของนิ่มนวลของอร่อยอร่อยนะ จนเราพอใจในสิ่งนั้นเป็นนิสัย นี่เรียกว่าความไม่ถูกต้อง ถ้าถูกต้องก็ถูกต้องสำหรับ ไม่ตายเท่านั้นสำหรับที่จะไม่ตายหรือสำหรับไอ้คนธรรมดาบุถุชนเขาต้องการกันอย่างนั้นมันก็ถูกต้องเพียงเท่านั้นมันจึงไม่ ไม่ดับทุกข์ได้เราจึงต้อง ทนทรมาน ต่อมาในท่ามกลางแห่งปัญหานานาประการคือความทุกข์ เรียกว่าจิตก็มาในลักษณะที่เหมาะสมสำหรับจะคิดผิด จะพูดผิดจะทำผิดจะจะเป็นไปในทางที่ ให้เกิดทุกข์มากกว่าที่จะดับทุกข์ ที่พอเราโตขึ้นมา ได้เผชิญกับความทุกข์นานาประการเรื่อยมาเรื่อยมาจนเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นพ่อบ้านแม่เรือนด้วยซ้ำไปโตมากแล้วนี่ จึงจะคอยรู้สึกว่าอ้าวนี่มันล้วนแต่ความ ลำบากทนทรมานเจ็บปวดไปเสียทั้งนั้น ทำอย่างไรจึงจะขจัดไอ้ความรู้สึกที่เป็นทุกข์เหล่านี้ออกไปเสียได้ นี่เราจึงค่อยไปหาธรรมะ เริ่มมีความคิดว่ามันมีสิ่งที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ดับความทุกข์เหล่านี้ได้จึงไปหาธรรมะที่วัดที่ไหนก็สุดแท้ แต่จะไปหาได้ ไปหาสิ่งที่เขาพูดกันว่าเครื่องดับทุกข์ความดับทุกข์เครื่องดับทุกข์ เนี่ยจึงไปบวชไปเรียนไปศึกษาไปอะไรไปขวนขวายหามา